สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้บ้านเรือนเคียงกัน และในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านค่ะ เรามาเรียนรู้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ วันนี้มีเพลงมาให้เด็กๆร้องด้วยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ เพลงหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านของเราน่าอยู่ เราดูแล้วนึกชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราละดมช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน เรามาร้องเป็นเพลงกันเลยนะคะเด็กๆ หมู่บ้านของเราน่าอยู่ เราดูแล้วนึกชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราระดมช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน เด็กๆ คะ อย่าลืมช่วยงานบ้านกันนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ร้องเพลงหมู่บ้านของเราจบแล้ว เรามาเรียนรู้ความสำคัญของเพื่อนบ้านกันค่ะ เพื่อนบ้านคือบุคคลหรือคนในครอบครัวอื่นที่อาศัยใกล้เคียงกัน มีความสนิทสนมกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นที่ปรึกษาดีๆให้กัน และคอยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันค่ะ เด็กๆมีเพื่อนบ้านชื่ออะไรกันบ้างคะ ลองนึกสิคะ เพื่อนบ้านของนักเรียนมีชื่ออะไรกันบ้าง บ้านของคุณครู มีชื่อดังนี้ค่ะ เพื่อนบ้านคือ 1. น้องนายค่ะ น้องชมพู่ น้องลูกปลา และน้องฝาแฝด น้อง A น้อง B เด็กๆพวกนี้เป็นเพื่อนบ้านของคุณครูค่ะ อย่าลืมนึกถึงเพื่อนบ้านของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาดูการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านกันค่ะ เล่นกับเพื่อน มีความสามัคคีกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนกัน มีขนมก็ต้องแบ่งปันกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ คุณครูมีคำศัพท์ three ที่แปลว่า 3 ให้นักเรียนเขียนและระบายสีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ